สวัสดีนะนะทุกท่านครับผมมาพบกันอีกครั้งกับการรีวิวคันเบ็ดนะครับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปรีวิวคันเบ็ดอีกแล้วเพราะว่าเราตกปลาแห้วมานะครับ ไม่มีคลิปลงลงคลิปรีวิวดีกว่า <laughs> สารภาพตรงๆนะครับเริ่มต้นกับสารภาพเลยนะไปตกปลาแห้วมาไม่มีคลิปลงครับก็ มาลงเป็นคลิปรีวิวคันก็ได้ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะ โอเคมาครั้งนี้จะมาพามารีวิวคันนี้นะครับ VIGOROUS นะของ Lureleader นะครับ เป็นคันที่ มีเสียง คอมเมนต์มาหรือว่ามีเสียงเรียกร้องมาให้รีวิวเยอะมากนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่จะต้องรีวิวแล้วครับนี่นะนี่ก็จะเป็น ตัวถุงของเขาครับ ถุงใส่ของเขานะ ก็มีฟองหุ้มมาอย่างดีครับนี่ก็จะเป็นใบรับประกันนะครับ ตัวนี้จะมีประกันด้วยนะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอายุการใช้งานหนึ่งปีนะทุกกรณี ครับผมทางบริษัทเขาก็จะเคลมให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ฟองน้ำอย่างดีนะมีที่แยกใต้คันเบ็ดให้แล้วก็มีถุงฟองน้ำอย่างดีนะครับ ราคาไม่แรงแล้วนะคันนี้นะ สิ่งที่ดีเลยคือราคามัน จับต้องได้ครับราคาที่แบบ นักตกปลาไทยจับต้องได้แน่นอนแล้วก็เป็นคันอีกคันหนึ่งที่คุ้มราคาคุ้มราคาจริงๆครับ ตัวนี้อยากจะนำเสนอเหมือนกันนะครับเพราะว่า มาเป็นคันตีปลาวังส่วนมากคันนี้จะเป็นงานแบบตีปลาวังมีมีทั้งเวทมีตั้งแต่ เออเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูนะครับเวทน่าจะมีตั้งแต่หกฟุตหกครับแล้วก็ไล่ขึ้นมานะยันแปดฟุตหกคันนี้เล่นได้ตั้งแต่ กระพงขังยันกระพงวังเลยนะครับ คันนี้ ของรุ่นนี้นะก็จะเป็น blank ก็จะเป็นโทเล blank โทเลนี่เป็น blank ที่ คันยี่ห้อแพงๆของ ของค่ายอื่นเขาใช้กันเลยนะครับ blank blank โทเลนะเป็น blank โทเลแล้วก็เป็น blank เปลือยๆแบบนี้นะครับก็จากที่ลองมา เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูด้วยนะครับจากที่ลองมานี่เกี่ยวกับ blank เขาเกี่ยวกับ sense เขาถึงว่าถือว่าค่อนข้างดีนะครับ คันนี้เจ็ดฟุตหก ผมเอาไปเล่นเป็นงาน Texas Rig นะ Texas Rig sense ดีมากโอ้โหกัดตึกเดียวเลยรู้สึกได้เลยครับตัวนี้เล่น Texas Rig ได้ถือว่าดีครับแล้วก็ปลาวัง สบายมากแปดฟุตหนึ่งผมเอาไปเล่นปลาวังนี่งัดน้ำเช้าได้สบายๆเลยนะครับนะคันรุ่นนี้นะ น้ำเช้ากระพงก็ได้
นี่ไงลงซัดเลยน้ำมด
แล้วก็งานตี lipless ตีอะไรสบายครับแปดฟุตหนึ่ง
ตีถึงไหม
แต่ตัวนี้ที่เอามาให้ดูเป็นเจ็ดฟุตหกนะครับเจ็ดฟุตหกก็จะเป็นเล่นปลายยางตัวเล็กนะส่วนมากผมจะมาเล่นเท็กซัสคันนี้ blank เป็น blank โทเลที่ดีมากๆครับเกรดเกรดดีเป็นโทเลเกรดดีเลยส่วนไกด์ก็จะเป็นไกด์ฟูจิ ฟูจิซิกครับ ก็เป็นไกด์ หนึ่งที่ คันยี่ห้อดังๆหรือว่าคันยี่ห้อทั่วๆไปเขาก็ใช้กัน เกี่ยวกับการตีไกลเนี่ย ยังไงก็ต้องฟูจิซิกครับผม นะ ก็ให้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัว ให้มาถึงเก้าตัวแล้วนะครับไกด์ฟูจิซิกนะแค่ไกด์ก็คุ้มแล้วทุกคนไกด์กับ blank นี่ก็คุ้มแล้วครับส่วน resist เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะ resist เขาจะเป็นตัวของ เขียนว่า Lure Leader นะครับแล้วก็ โฟมยางก็จะเป็น โฟมยาง อี วี เอ นะครับจับถนัดมือ จับไม่ลื่นครับเปียกน้ำก็ จับได้สบายเลย ก้นคันก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นของยี่ห้อเขานะครับเป็นคันของ สัญชาติจีนนะทุกคนแต่ว่าดีคุณภาพดีผมใช้มา ที่แรกกะว่าเออกลัวว่ามันจะหักเหมือนกันนะแต่ว่าไม่มีปัญหาเลยนะไม่มีการลั่นไม่มีอะไรแล้วครับสับได้สบายหวดได้แบบสบายๆหวดเบ็ดนี่แบบเต็มที่เลยแต่ก็อย่าใช้น้ำหนักที่เขาระบุมาให้ที่คันนะครับอย่าใช้น้ำหนักเกินเท่านั้นเองนะครับ
น้ำเมตรกว่า
กับสายที่เกินหวดได้เต็มที่ไม่มีปัญหาแน่นอนครับผม test มาแล้ววันนี้ test มา
ได้ได้ได้ทุน
จับจนใน โฟม อี วี เอ นี่มันเลื่อมไปหมดเลยนะ
ก็ไปไปอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ก็ test ถือว่า test มาระดับแบบระดับหนึ่งเลยนะครับคันนี้นะใช้มาหลายทริปแล้วถือว่าดีค่อนข้างดีครับ
นี่ไง นี่ไง นี่ไงสับทางไม่ต้องใส่อัดไม่เลี้ยง
พูดถึงเรื่อง resist นะครับเมื่อกี้พูดค้างเรื่อง resist เนาะ ถึงเรื่อง resist resist เขาจะเป็นของ Lure Leader นะครับจะเขียนเป็น Lure Leader นะแล้วก็แต่ข้อดีของเขาอะ resist ของเขาตัวเนี้ย ที่เห็นแบบชัดเจนเลยนะครับ resist ตัวนี้นะ ก็จะเป็น ตัวขันเขาตัวนี้ครับ ผมใช้คันมาก็หลายรุ่นนะทุกคนเฮ้ยมียี่ห้อเขาด้วยนะในตรงนี้นะ ผมใช้คันมาหลายรุ่นนะครับ ตัวขันตัวนี้ส่วนมากจะคลาย จริงๆทุกคนส่วนมากจะคลายครับขันแน่นขนาดไหนพอตีไปหวดไปสักสิบไม้ยี่สิบไม้เนี่ยจะเริ่มคลายแล้วเราต้องคอยมือบิดตลอดนะ เจอมามาหลายหลายยี่ห้อแล้วครับหลายรุ่นแล้วนะ เนี่ยสำหรับตัวนี้ขายแต่รุ่นนี้ไม่คลายทุกคนจริงเนี่ยมันไม่ไม่คลายเลยนะผมแบบบิดแบบครั้งเดียวในจบเลยก็ลองแบบเวลาจับเออปกติมันจะคลายนะรุ่นอื่นนะคันตัวอื่นนะคลายครับ คันนี้แม่งไม่คลายเว้ย เนี่ยผมผมก็เพิ่งมาเจอสำหรับคันประวังผมเพิ่งมาเจอคันรุ่นนี้นะที่ไอเนี่ยไม่คลายปกติแม่งคลาย คลายทุกรุ่นครับตีไปสักพักนึงมันจะคลายออกเราก็ต้องคอยหมุนเข้านะไอ้นี่ไม่คลายครับไอ้นี่แน่นตับเลย ขันแน่นยังไงแน่นอย่างนั้นเลยครับตัวนี้นะดีดีมากๆครับคันนี้ เป็นคันที่แนะนำเลยนะครับ แล้วก็รอยต่อ รอยต่อคันของเขาจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ค่อนข้างยาวอยู่นะแต่เสียบไปจะเสียบไม่สุดนะครับคันรุ่นนี้นะเสียบไปมันจะเหลือประมาณสักข้อเล็บหนึ่งครับตรงเนี้ยจะเหลือประมาณข้อเล็บหนึ่ง แล้วก็ไม่มีหลุดไม่เคยมีขยับ หวดขนาดไหนหวดทั้งวันผมไป เอองานเท็กซัสลิกหรือว่าไปกระพงบุฟเฟ่เนี่ยปลาวังนะครับหวดทั้งวันไม่มีขยับเลยนะถือว่าแน่นค่อนข้างแน่นครับตัวนี้ทำมา เอ่อทำมาค่อนข้างที่จะฟิตพอดี ไม่มีขยับแน่นอนครับเออคันรุ่นเนี้ย ค่อนข้างดีครับ เป็นคันอีกคันหนึ่งที่ราคาตัวนี้ บริษัทเขาเปิดมันอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ สามพันแปดร้อย บาทนะ กับเกรดนี้แล้วได้ประกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ น่าจะยังไม่มีคันรุ่นไหนที่ ราคา สามพันแปดร้อย แล้วก็ให้ประกันนะ ยังน่าจะยังไม่มีนะครับ ยังยังไม่เห็นรุ่นไหนให้นะ แต่รุ่นนี้ให้ และก็คันที่เขาใช้ดี แบงค์โทเล ดีครับดี ถือว่าดีเลย ส่วนคัน weight ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น เจ็ดฟุตหก รหัสก็คือ เอ็ม แอล เอส นะครับ คันนี้ สองท่อน weight เอ็ม แอล Action เขาจะเป็น ส่วนเรื่อง Action ก็จะเป็น เป็น Action Fast นะ คันของ Lureleader ส่วนมากทางผู้นำเข้าเขาจะ ใช้ Action Fast ทั้งหมดครับที่ถามเข้ามานะ เขาจะชอบไปทาง Action Action Fast เขามองว่า Fast เนี่ยมันถูกตลาด นักตกปลาบ้านเราที่สุดแหละ เขาก็เลยเลือกเอา Fast มาทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่น ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เป็น VIGOROUS นะ เป็น เอ่อ Eagle Wing เป็น Horizon อะไรพวกนี้จะเป็น Fast ทั้งหมดครับ ก็เขาจะ ไปทาง Fast ทั้งหมด ส่วนน้ำหนักคันคันนี้ คันนี้ weight นี้นะครับ เจ็ดฟุตหกนะ เจ็ดฟุตหก weight เอ็ม แอล นะครับ คันนี้รับเอ่อสายได้ ศูนย์จุดแปด ถึง พี หนึ่งจุดสอง นะ รับน้ำหนักเหยื่อได้ ห้า กรัมถึง ยี่สิบเอ็ด กรัมครับ คันนี้นะ น้ำหนักคัน โดยรวมของเขาอย่างเงี้ยครับ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ด กรัม เบามากทุกคน แค่ หนึ่งร้อยเจ็ด กรัมเองนะ เบาๆครับ ถือว่าเบา สำหรับคันอย่างนี้ แล้วก็เซนตึงๆแบบนี้ครับ ถือว่าดี แล้วก็อีกตัวหนึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยคือ balance คันดี balance คันค่อนข้างดีครับนะ พอเราประกบ กับรอก ผมไม่มีรอกมาประกบให้นะครับวันนี้นะ พอเราประกบกับรอกแล้วจับดูถ่วงดูแบบนี้ครับ ใส่รอกแล้วก็ถ่วงดู น้ำหนักคันจะ น้ำหนักของตัวคันนะมันจะถ่วงอยู่พอดีเลย จะแบบ ค่อนข้างดีครับตัวนี้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้เรื่อง balance เนี่ยก็อยู่ที่เราเลือกเลือกรอกที่ไปใส่ด้วยนะครับ บางบางตัวคันยาวๆ บางตัวใส่รอกเบา เอ่อมันก็จะถ่วงปลาย มันก็จะตียากบางรุ่นนะครับ ก็อาจจะใส่รอกที่มัน สองร้อยกรัมขึ้นไปนะ ถ้าคันยาวๆอย่างแปดฟุตหกอะไรยาวๆอย่างเงี้ยอาจจะใช้คันใช้น้ำหนักรอกที่มันถ่วง balance นิดนึงสำหรับการประกอบชุดอุปกรณ์นะครับ บางทีเราไปใส่เบาอย่างเดียวไม่ได้ พอจังหวะเราหวดอ่ะ มันจะเจ็บข้อมือทุกคน มันจะถ่วงปลาย แต่คันรุ่นนี้ไม่มีถ่วงปลายทุกรุ่นเลยนะ ไม่ไม่ถ่วงปลาย รุ่นนี้ก็ไม่ถ่วงปลายครับ แต่ว่า เรื่องประกอบชุดก็ลองปรับเปลี่ยนดู หรือใครมียังไงก็ลองจับใส่ดูก่อนนะครับ ว่ามันโอเคแล้วว่าตีโอเคก็จบทุกคน เราใช้เอง เลือกเองใช้เองครับ เองก็จบ โอเคสำหรับคันนี้นะครับ ก็เป็นคันอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำ แนะนำแนะนำเป็นคันที่คุ้มราคาอีกคันหนึ่งสำหรับ ช่องผมก็ได้ใช้อยู่โอ้หลายทริปแล้ว ห้าหกทริปแล้วครับคันรุ่นนี้นะไม่มีปัญหาอะไรเลย ถือว่า สำหรับผมเองถือว่าผ่านนะครับสำหรับราคา สามพันแปดร้อย แล้วก็ถือว่าคุ้มค่าได้ประกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดยอด โอเคครับผมก็จบที่เรียบร้อยนะครับคลิปนี้นะ ก็เป็นการรีวิวคันคันหนึ่งที่เออใช้แล้วถือว่าโอเคถือว่ามันคุ้มราคาอยู่ครับในราคาเรนจ์ประมาณนี้นะ เราจะเลือกอุปกรณ์แต่ละอย่างก็คือขึ้นอยู่กับงบแหละครับเรามีงบเท่าไหร่เราก็ เลือกเอาตามกำลังทรัพย์เรานะส่วนงบเท่านี้ สามพันแปดร้อย ผมว่าคันนี้เป็นคันอีกคันหนึ่งที่คุ้มราคาที่สุดครับที่คุ้มราคาที่สุดนะสำหรับราคาประมาณนี้ คันนี้โอเคเลยใช้ได้ โอเคไงก็ต้องขอบคุณนาๆนะครับ ที่รับชมจนจบนะขอบคุณที่กดติดตามนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้กันด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะทราบเรื่องอะไรเกี่ยวกับการตกปลานะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม